สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจสัน ยังหายหน้าไปจากวงการลือย้ายประเทศไปถาวร หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงพักใหญ่แล้วสำหรับพระเอกลูกครึ่งชื่อดังเจสัน ยัง ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการ แต่สุดท้ายภาพพรีเวดดิ้งก็ถูกลบเกลี้ยงไอจีหายวับไปกับตา ปัจจุบันมีรายงานว่าเจสัน ยังไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียได้พักใหญ่แล้วล่าสุดเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะได้ทำงานกรมตำรวจออสเตรเลียพร้อมเขียนข้อความบอกเล่าความในใจว่าวันนี้ผมได้สำเร็จการศึกษาและผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตร Protective Service และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงานเป็นเจ้าหน้าที่ Protective Service Officer สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์หรือ Queensland Police Service บนแผ่นดินของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าพ่อกับแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ท่านทั้งสองคงดีใจมาก เพราะการสอบเข้าหน่วยงานราชการไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อเข้ามาแล้วจะเรียนจบไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ ฝันที่เป็นจริง ชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการเรียนรู้ ชีวิตคือการทำความดีแด่พ่อกับแม่ ขอขอบคุณคณะครูอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเรือเอกธนีผุดผาด คุณกันกันจารึก มิสเตอร์เดวิดวิลสัน รวมถึงกำลังใจจากอรุโนชาพานุพันธ์ ดรปนัดดาวงศ์ผู้ดี คุณธนสารวงราช พันตำรวจโทณัฐนันท์ม่วงงาม พันตำรวจตรีอำนาจวงสมบัติ มิสพอลล่าพินเกรียงไกร และอีกหลายๆท่านครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ติดตามผลงานของผมมาโดยตลอด ผมขอลาพักงานแสดงไปก่อนนะครับ ขอไปทำงานที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก และหาประสบการณ์ชีวิตก่อนนะครับ Until we met again นักแสดงหนุ่มเจสัน ยังยังเล่าถึงตอนสึกเรียบร้อยแล้วหลังบวชรอบที่สามครบเจ็ดเดือน พร้อมเผยเรื่องราวดีๆที่ได้เจอณประเทศออสเตรเลียทำให้ได้พบกับญาติฝั่งคุณพ่อที่ตามหามามากกว่า สามสิบ ปี ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ